Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่ UMGRACH มั่นใจไปเติมกันเลย
กูเล่นเกม Simulator กูต้องเอนหลังตลอดเวลา
โอ้ยอีแอดมึงช่วยอย่าเดินให้กูไอ้นี่หน่อยได้ไหมเล็ง skill ยาก
มินเนี่ยนเบียดกูทำไม สกินนี้สกินหน่อยมาได้ไหน มาดิ ทำไมล่ะ
คือแอดโง่มากเอาดีๆเหอะ
อะไรคะ อะไรคะ หนู
คือเอางี้นะคือแอด
อีควาย
คือแอดทำให้พี่วอลลี่ skill ทุกอย่างเลยอะ
ชิปลุง
ถามจริงๆยาโอ สเต็ปแบบนี้จะมาสู้กูหรอ เอาเดี๋ยวคิดว่าเบาหรอ มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว สัตว์นรก เป็นไงล่ะ เจ็บไหมจ๊ะ เจ็บไหมจ๊ะ พุ่งมาสิอีเหี้ย ป่าโดน กำลังไป ถอยได้แล้ว ไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รู้จักคำว่าเติมเพื่อนไปอีเหี้ยนั่นน่ะ มาดูนะ บอกเลยมึงเข้ากูกูบอกเลยมึงเจ็บนะ
กูเลย
กูบอกให้
กูเอาปูเลยจบจบ ไม่ต้องแคร์อะไร
เข้ามาสิ คิดว่าดีแล้วหรอ คิดดีแล้วหรอ คะ คะ คือถามจริงๆเถอะ เล่นยากเหรอคะ เล่นยากเหรอคะ ไปอยากจะรู้ว่ามันเล่นระบองยากเหรอคะ มาพี่คิด ไม่เอาแบ็คชิลให้หนู ไม่ใช่เลยหรอก
เอาแล้วทำไมไม่ได้ชาพาหน่อยอ่ะ
มีแบ็คชิลไหมขอหน่อย
อืม มีมีมีเอาเลยไหม
เอาเลย
แป๊บนึงนะพี่ขอให้
ไม่เป็นไรหนูรอดแล้ว
วิหวาดสวยจัง
อะไรนักหนา
หวาดเป็นลูกกระ ลูกค้ายังไม่มี
กูไม่โดดค่ะมึงมีลมอยู่จะโดดทำไมให้โง่
อืม มินกะ
อะไรอะไรอะไร อะไรคะทำไมมึงทำไมกูสัตว์
มาแป๊บเดียวได้สามคิวแล้ว
กูรู้แล้วเฮียกูกำลังไปสัตว์กูไม่ได้โง่ เดินไปเซ่
วันนี้ชนะหรือยัง
ยังเรามีชนะ
<laughs>
ก่อนนอน
เข้าปิดไฟนะ
อะไรนะ
ก็รอก่อนรอก่อนพี่คิดระวังตัว
พี่คิดลา
นั่นแหละเข้าก็จริงแต่ว่าไหน
พี่คิดเดินตรงมากตรงตรงแบบตรงเลยอะ
อะไร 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 คะ
ใจเซ็ตไอ้เหี้ย
อะไรคะหนูพี่ทำดีแล้วแต่ว่าหนูอยากให้หกก่อนดีกว่าไม่เป็นไร
น่าจะต้องเริ่มเปลี่ยน น่าจะลองเริ่มเปลี่ยนเมาส์ละ คือเมื่อกี้คือคลิกอะไรไม่รู้ อืมรอดตัวไปนะมึง
อะไร
ที่มีแบ็คอยู่
ฝากเคลียร์วาดได้ตรงนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูกลับเรียนละหนูลงมาจริงๆหนูอยากให้รอสิบนาทีก่อนแต่ไม่เป็นไร เฮ้ยแป๊บหนึ่งเสือกเหรอ
อืม อีกไงแล้ว ล็อกไปแล้วอันตีไปแล้ว
แปด
กูจะหิวทำไมล่ะ พี่คิดมี Black Shield ไหม
แปดวิ
อ้าวแฟดไปแล้วนี่เชีย ไปไหนอีควาย มึงคิดว่ามึงจะรอดจากกูเหรอนี่เหรออี
สรุปไม่ได้
LeBlanc ที่มันว่าเล่นยากๆเนี่ยเหรอ
สรุปไม่ได้ลงแรง
หรืออะไร
มองหานานนะฮะ
เฮ้ยเอาได้นะ
อ่าฮะพี่มีชัญญา พี่ก็
ซีซีมันทำอะไรฮิวยิไม่ได้หรอก มันน่าจะหยุดฮิวเนาะเวลาโดนซีซี
มันต้องเป็นสตันอะ โอ้ยเกือบตาย
คือมึงเพิ่งมาแฟดตอนโดนบีมไปแล้ว
หนีไปเลยหนีไปเลย เมื่อกี้เบิร์ดไปสู้ไปก็ไม่ตายหนีไปเลย อีควายนี่มั่นนะ
มี
เอาสิมั่นนะมึง พี่คิดมี Black Shield ปะ
คือมานาไม่มีแต่ว่าหมดได้แล้ว
มานาหมด
อ่าอย่าเข้าแป๊บนึง เดี๋ยวรออีรักเดินมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอ กูไม่เข้าเลนอะทำไมอะ Black Shield ให้หน่อย
เออตามไป
นี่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  จังหวะนี้แหละ หาย บาเลีย สกิลหนึ่งพอดี สวย
โอเค
จบไหม เฮียเราบอกมาเล่นยากหรอ
ขอ quest หน่อย ขอ quest หน่อยมายืนใกล้ๆหน่อย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ถึงตัวหน้าไงถึงอยู่อีแอดก็มาแล้วน่ะ
เป๊ะมากของไวมาก
ไม่เข้าใจว่ามันเล่นยากหรอเลอบองอ่ะตอนนี้ยังไม่เข้าใจว่าเหตุผลที่การที่เล่นเลอบองแล้วมันเป็นอย่างนั้นคืออะไร
ไหนอยากรู้ว่า LeBlanc สู้ Akali ไม่ได้หรอไหนดูซิ
อาคาริย้ายไปบน
จริงๆมันไม่เล่นเลนกลางนะยากาเลียเพราะเลนมันจัดตามตำแหน่งตำแหน่ง กูดักยาโอดีกว่า
คือจะไว้ใจปล่อยให้อีแอดอยู่คนเดียวได้ไหม
นี่
ดูไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้
<chuckles>
อืม
อะไรอ่ะ เดี๋ยว
ดีลีทสุด
ไม่ได้เล่นยากเลยเลยบอง
ยืนยืนรอ skill โคตรใจเย็นเลย
มาเด้ อยากตายปะ
คือขู่มากอันเนี้ย
เอ้า skill หนึ่งหายด้วยเหรอ
อะไรเหรอหายมันหลบไปเลย ยีอยู่ข้างล่างยีกำลังจะไปเอามังกร สวยมากพี่คริส
พอได้คิกอะ
ไว้เอากากาลีมาคิดว่าจะหยุดกูได้เหรอของกูเยอะแล้วนะ
อาตาลีเกิดไหมอะ
ๆยีอยู่นี่
ก็เกิดดิ
แจ็คยีน่าจะขึ้นนะ
อะไรเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอามาดิมาดิสัตว์
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
อืม
มึงมาดิ
เดี๋ยวเหมือนเมื่อวานเลยมันก็ยิงกูเด้
มึงมาดิ มึงมาดิไอ้เหี้ยมึงมาดิ มึงมึงมาดิ
เออมันก็ยิงกูเด้
อะไร
นะ
อีควายเอ้ย
เซจิมาโยคุเยะ
ยี
อะไรอ่ะ
คือกูหลอกแค่นี้ก็เชื่อหรอ หาลุงกูไหมอีสัตว์ อะไรอะไรอะไรกูเล่นไปละ
อยู่ดีๆก็ได้คลิป
อะไร อะไร
ได้ได้คลิปก่อนนอนอีกแล้ว
อาคาลีอะไรลูก
ไม่ยากหรอกมันเล่นยาก
ขอเคลียร์อีเว็บนึงก่อนแล้วกัน มีมีแบ็คชิลปะอยากเข้าอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวพี่วิ่งไป
อะไรอะไร อะไร
เอ้ยแฟดเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อีสัตว์
เออ
ก็เอาไปเถอะเข้าใจว่าคนแฟด
เท่าไหร่ค่าหัวพันหนึ่ง
ไม่นิดเดียวอ๋อพันหนึ่ง
นิดเดียว
เนาะ คือสิบหนึ่งนะคะ <chuckles> สิบหนึ่งนะคะ
มาที เฮ้ยทำไมยัง
คือกูไม่ไว้ใจให้อีแอดอยู่คนเดียวจริงๆด้วยไม่น่าเลย
ไม่เป็นไรหรอก เซตเอามันเลย อยาก teleport ลงล่างอ่ะพี่คิดรอแป๊บนึง
อ่า
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่คิดเข้าไปเลยปะ
โอ้โหโดนดัก
มาดิ พี่คิดหนูมาแล้วจ้าโอเคหนูมาทำไมคะ
อ่ะโซโล่
ตัวนี้มีคน
พี่ไม่มีแบ็คคิวนะ
เป็นเจนนี่
อะไร
เวียนติ
อะไร
เดี๋ยวไปช่วยมานี่มา
ใช่ไหมใช่อันติปะหรือว่าตาฝาด
ใช่ใช่ใช่อันติ ทำไม
รัก
ทำไม ทำอะไรกูเมื่อกี้
เฮ้ยมันอะไรทำไมถึกจัง มันขึ้นอะไรอ่ะ นี่ก่อนตาย
เราไปแล้ว
ตัวแข็งมาก
ถ้ากะลิมันขึ้นไอเทมอะไรอ่ะ
รูนลองมัน
ทำไมดูเลือดเยอะ
รูนลอง
โดนหลอก
ไอ้นี่ไงลิทเบนแล้วก็ดุนลอง
มันกันโป๊ก
ๆมัน
เป็นรีโซฟ
กูดักฆ่าอย่างเดียวแล้วตอนนี้เจอกันอีเหี้ย กูไม่เข้าใจว่า LeBlanc มันเล่นยากตรงไหนมึงเล่นเหมือนคนไม่มีสมองเล่นอีนั่นอะ
อืม
มันเล่นเดินตามมันยากตรงไหนอีดอกทองช้างเย็ด นี่กูซื้อ control แบบเป๊ะๆตอนนี้ได้ทุกตัวเลยช็อตเดียว หนึ่ง ulti ทับตาย กูไม่เอา creep ด้วยทำไมจะต้องเอา creep เอาคนได้เยอะกว่า
โอเค
ดีว่ามาก
อีแอร์ถ้ามึงไม่หลบนะกูก็ไม่รู้จะช่วยมึงยังไง เห็นไหมล่ะ
อย่าเอาอาการีนะแต่ไว้ก่อน มุมมันไม่ได้ แต่ว่าโป๊กได้เช่น โดนค่ะเมื่อกี้ อะไรมึงมาเด มาเดอ่ะพุ่งตามมาเด
รักไหมรักไหม
ไปคิดอยากได้อยากได้แป๊บนึง กำลังไปจ้าไปเลยไม่เอาคลิปด้วยไปเลยวิ่งไปเลยไม่มีอะไรจะเสียวิ่งไปเลย พี่คิดเอาดูแลตัวเองเลยนะแบ็กชงแบ็กชิลสวยมาก
นี้แต่ โอ้โห ทุกทาง
เมื่อตีใส่ใครเมื่อกี้ ทำไม หนีไปไหน
หลบโซ่ หลบโซ่ หลบโซ่
หนีไปไหน โอ๊ยเอาเหอะลูก
นี้แปด
คิดว่าตัวเองโอ๊ยเอาเหอะพี่ไม่ได้ว่าอะไรหรอกน้อง
ที่มีอันติมีแบ็กชิลมีให้ทุกอย่าง
อ่าฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลับแล้วให้มันกลัว แป๊บหนึ่งยีอยู่ข้างล่างแน่เลยยีอยู่ตรงเนี้ยระวังตัวด้วยนะมีซอนย่ามีอะไรระวังตัวด้วย
มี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 
อันติซอนย่า <laughs> อันติคอด
คือกดผิด
โอเคได้อยู่ ไอแอดตี
นี่ตูมตูม
ตีสิ
ตายก่อนไหมน่ะ
แอบตายก่อน
ลา โดนลุม
ไม่เก่งเลย ไม่มีใครเก่งสักคน โง่เหมือนควายกันหมด
เอ้ยพี่คิดโดน
วาย
ขนาดกูเการูจมูกนะเมื่อกี้
เล่นด้วยลิ้นเหรอ
เอ้ย
กูบอกเลยนะ
แล้ว
เมใจยี่ห้า stack นะกูจริงขึ้นมาไม่เล่นนะ ขอแค่ Black Shield ทุกอย่างคือจบ
พี่ว่าพี่ไปเดินติดแดกดีกว่าคือกับอีแอดคือไม่รุ่งเลย
เดี๋ยวจะเข้านะขอ Black Shield ทุกอย่างคือจบ
หน่อยอ่ะ ว่า
อ้าว มันไม่มันไม่ดันต่อ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาบอร์ดก่อน
อุ้ยแรงมากอีสัตว์ โอเค เรียบร้อย โซนวัดได้เลยค่ะ หนูเคลียร์วัดตรงนี้ให้ค่ะ ระวังตัวนะขวดอันติแล้วสัญญานะอย่าลืม เดี๋ยวดันบ้านกลางก่อน บ้านกลางไม่แตกสักทีมัวแต่เล่น เซตโดนเหรอ เอาเลย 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 เข้าเลย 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 อย่ากลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
อันตี้อันตี้
อันติไม่มี สี่สาม อากาลีอยู่นี่
ไหน
ไปแล้วไปแล้วอืม
ไปก็จะตามทำไม
วิ่งเร็วมาก
อะไรอะกะลิมึงหาเรื่องกูเหรอ มึงมาสิ มึงเก่งจริง มึงมาอีสัตว์โอกยังเอากูไม่อยู่เลย มึงเป็นใครจะเอากูอยู่ กูบอกเลยนะ รักไม่ใช่เล่นนะ กูบอกนะ
เด็ดมากกลาง
พี่มีอันติละพร้อม มีหรือเปล่า
มาแตกเงินร้านกูอีกแล้วกะหรี่
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นไง
มีอันตีไหม มีสัญญาณเนาะ โอเค
สวย
มีมีมี
แปด
อืม
ตายใน skill หนึ่งเลยอะ
เข้าใจคำว่าเปะปะ เมนเขาเล่นกันแบบนี้หนู
โซ่แตก
เข้าใจปะ
แต่ว่าบอร์ดกันแอดให้เยอะมากๆเอาตามคุณพี่เลย
อากาลีโดนหนึ่งโดนอันติ ตีทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย
คือมีผู้ใดพอจะให้กูได้บ้างครับ
อีเล็กตัวคิวไม่เด้งหรอ
เด้งไปแล้วนี่ตอนอยู่ในหมอกอะ
ศาสตร์ ยังนี่ยังมีอยู่เลย
ดับเบิลดอ เตะ
ให้มันรู้ไปว่าเรือบองมันเล่นยากตรงไหน เสียแฟตฟรีแหละไอ้เหี้ยคุณนึกว่าไอ้ตัวคิวจะลั่นเมื่อกี้สัตว์นรกจัดการมัน แล้วทำไมไม่สไลด์ไปตรงอันนั้นตัวเองล่ะ เออแปลกคนเนาะยาโอะ ที่รักฮิวเหรอ
ไม่ไม่รักมันมีไอ้นี่อีกไหนพี่กำลังไปพี่มีแบ็คคือ
บ๊ายบายรัก
ไม่มีแฟลชอะ โซ่ไม่ถึง
หนึ่งสองก็ตายแล้วลักอะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ดิฉันดู UMGRACH อยู่
แป๊บหนึ่งไปหวาดล่อก่อนพี่คิดดันไปเลย ไปหวาดล่อคนกัน
มันไม่เห็น
น่าจะเป็นรักแหละเดินมาตี
แป๊บหนึ่งพี่คิดที่ฉันทำอย่างเงี้ยเพราะให้อันติฉันเป็นโดด พี่คิดระวังตัวด้วยนะหนูอยู่
มีซันยามีทุกอย่างเลย
คือมินเนี่ยน หนูอยู่นะ อันติได้เลยนะ โอเค มาทางนะฮะน้องมา โอ้ยไม่โดนสาด มาดิไอ้เหี้ยแน่จริงมึงมาสิ พี่คิดถอยก่อน
โดน
อะไร
โดน
อีรักเดี๋ยวโดนกูสักทีนะมี Black Shield ไหมอยากเข้าวะ
มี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 
รอแป๊บนึงนะ ขอ Black Shield หน่อยจ้า อยากมองเห็นอะ
เดี๋ยวพี่เข้าไปเย็นให้
<laughs>
เออ
แบบ
<laughs> พี่มีแบ็คคิวแล้วนะ
อะไร คิดว่ากูจะโอ้โหโถมทุกอย่างเลย
พี่แทงให้อยู่
นี่
อุ๊ย เกือบล้า
หลักหลักหลัก
ก็ออกหมวกแดงสองอันได้ไหมเนี่ย
<laughs> มันได้ด้วยเหรอ ไม่ตายจ้ามันเที่ยอะไร
กำลังไป ว้าย
เออ ยังจะถึงอีกเหรอ
ตายจ้ะ
อากาเรียนติ
มันเป็นอาถรรพ์นะคะ คำพูดเมื่อกี้
รักล็อกอันติแล้ว
จ้าล้างง่ายเหลือเกินนะมึง
<laughs> โอเคมี Imperial Mandate
อะไร <laughs>
ยูโทมารีด้วยเหรอ
ออกอ่ะ นี่เลย กูกะล็อกแล้วชงให้ซ้ำๆเลยจบ
จะโดดเปล่า โดดเปล่า โดดเปล่าอะไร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 นะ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  อะไรอะไรอะไรน้องอะไรคะ
ๆ <laughs>
อะไรคะน้อง ไม่ตายหรอกเหี้ยเล่นโง่เหมือนมึงอะ
พี่กำลังไป
ไปดีกว่า ไม่อยากเสียค่าหัว
ยังจะเข้าไปโดนอีกนะ อีแก่นี่ก็
แต่หนูดักเดี๋ยวดูหาทางดักของหนูเองพี่คิด smack pussy ไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ย
โบ๊ะอ้าว
โดนไม่ได้ขยับ
อันติไปไหน
ไม่ต้องกลัวสู้ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเลยสู้ได้อยู่แล้ว ยายก็ตาย bye bye อากาลีมาแล้ว
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
พุ่งติด
อะไร โอ๊ยพี่อยากยัด skill ใส่หนูจังเลยค่ะ
<laughs> แบบใหม่มา
อะไร
ออกอะไรต่อดีอะชิ้นที่ชะ
ฉะ
หมวกแดงมาเลย
ชิ้นที่สาม ฮะ ฮะ
เชิดอยู่แล้ว
มอร์กาน่าซัพพอร์ตเนี่ยนะ
ออกไปเถอะเลิศ
อาคาริมันขึ้น Riftmaker ไหม
เอามาเถอะไม่ช่วยอะไรหรอก
อ๋อออกตัดฮิวออกตัดฮิวออกตัดฮิว อยากออกแกล้งๆอยากออก
ตอนเนี้ย
ตอนนี้
ลักโดน
คือวอร์ดที่อยู่นานมากอะเนี่ย
โดนหนึ่งกับ skill สองฉันก็ตายแล้วลักอะ ส่วนตัวอื่นอาจจะต้อง combo full นิดนึง
มี อะ
เพราะว่าฟูลเฟช
ออก Collector ไงพี่พีทเผาแล้ว
เอาบอลเร็วเอ้ย
Collector
ไม่อยากสู้กับโอละรำคาญโลลมมัน มันก็ฆ่ามันเอ้า กูคงไม่ห้าวเข้าไปหรอก กูไม่ได้โง่นะ
แต่เอาชีวิตซีแอด
ไม่เข้าใจแอดเมื่อกี้เข้าไปตีต่อก็ได้แล้วกลัวเฮียอะไรก็ไม่รู้สัตว์ อ่ะขึ้นมาดิ อ่ะขึ้นมาดิ อะไร
เอาสวัสดีจ้ายี <chuckles>
พี่คีกำลังไป โอ้หีแหกแล้ว
โอ๊ย ศูนย์จุดหนึ่งวิ เลข
<laughs> ตามมาสิ ไอ้เหี้ย
แต่ว่า อีชะไม
ไปสิรอเหี้ยเลยอ่ะโปแล้ว
รักอันตี
เข้าไปสิ ว่าอะไรล่ะ
คือมีซื้อเกิดปะ <chuckles>
โดตาทู
<chuckles>
อืมสองสกิล
สองสกิลจะตายเอานะได้อีกแล้ว
มึงหาเรื่องกูเหรอ กูไปเอาเลือดก่อนเดี๋ยวกูมา มีเลือดไหม มี กูไม่เอาซีเอสเลยทำไม
เอ๊ะ
อะไร แต่ละอีแต่ละนาง ที่รักอยู่ไหน
อยู่พูดนะ
ไม่เอาเสียด มึง
<chuckles> มีสกิลเด้งระเบิด ยาโอะก็อยากจะดันป้อมไป
ดันไปเถอะ ก็ทำอะไรไม่ได้เก่งกับคีป
แรง
ว่า เห็นข่าว
ใครไปไหนใครไปโดนเหยียด
ชื่อแม็กซิมัม
ไม่ มันไม่ได้เปิดใหม่ชูอันแม็กซิมัมอะคือประเทศแรกเลย ประเทศเก่า
ฮะอ๋อมันใช้ชื่อเก่าเหรอ
ประเทศแรกของผม ใช่ เป็นประเทศแรกเลย
อ๋อ
แม็กซิมัม
คือเพิ่งแตกไปจะกลับมาเปิดอีกแล้ว
คือมีแต่คนบอกว่าแบรนด์เก่าอะดีกว่า
ถ้าถ้าเป็นแอดมินคนเดิมมันก็ง่อยเหมือนเดิมอะจะเปิดใหม่ทำไม
ลาไหม
อยากได้กูปะ อยากได้กูปะ
ที่มีแบ็คคิวให้นะ ถ้าเข้า
ไม่เป็นไรหนูจะกลับบ้านเดี๋ยวหนู teleport มา
ได้
มาแล้วจ้า อีลัก
เละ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 
We'll be right back
นี่หรอระบองเล่นยาก ไม่เข้าใจ
คืออัพล็อกอัพโลนเด้ ก็ก็ไม่ทัน อืมอัพผิดแต่อัพบอก
ไปเอาบารอนกันเถอะ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวให้ยีเข้ามาจัดการอีนี่ ไปเลยจ้าเดี๋ยวดูเราตรงนี้ฝากบัตรอันหนึ่งได้ปะ
ลูกค้าซื้อเยอะมากเลยค่ะไอ้เหี้ย
ฟอร์วาร์ดตรงนี้ให้หนูอันหนึ่งได้ปะ
ซื้อไปขายต่อดีกว่าเนี่ย
โอเค
เพราะว่าหมดแล้ว <chuckles> หมดหมดเมื่อกี้เอาไปวางตรงนี้ไว้
อ่ะ ไปเลยไปช่วยเขาลิฟถ้าอยากไปช่วยเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้
ไป
เดี๋ยวว่าจะไม่ไปก็ได้จะอยู่ก็อยู่ได้หนูจะรอจัดการอีพวกเคียนี่
เอาแบ็คซิมมา สแกนให้อีกรอบ
มีใครจะเดินมาไหมแค่นั้นแหละมันจะมีคนโง่เดินมาไหมแค่นั้นแหละมาจ้าเอ้ยมาทางนี้แล้ว
นั่นไงอี
ไปก่อนไปก่อนใจเย็นเอามาก่อน
อย่าเข้าครับ
เราล่อเราล่อเราล่อ มานี่เร็วเราหวานล่อมานี่เร็วเอ้ย
มันมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มันหายไปทั้งวัน
เออแกก็ใช่แกก็มาอยู่แหละ
เป็นสแมัค
เลย
อู้ตีแรงมาก พี่คิดระวังตัวด้วยนะ
ปีห้าร้อย
没
ป่ะเราไปกันเถอะ โดนแล้วเนี่ย Nice try, nice try.
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
ออกตัดฮิวแล้วไงต่อ
ของกูครบตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบแล้วอีสัตว์
โอ้ my god Oh my god
อีรักนี่หาเรื่องตาย นะ
คุณลูกค้าคะรีบไปซื้อของเร็วค่ะกูจะได้เวลสิบกูจะสร้างพลัง กี่ทุ่ม
โอ้ my god โอ้อะไร
เอ้า
โอเค
คือรอบนี้ซับฉ่ำนะซับฉ่ำที่ช็อปไว้
อะไรอ่ะ
เล็กด้วย
<laughs> โอ้ยโอ้ยร่างปลอมกูฆ่าแล้ว อุ๊ยอุ๊ย
เอ้ย
ฮิวให้ด้วยอืมอืมกรุบ
เอาปะ
ไม่
วันนี้แม่จะเปิดหนังเรื่องอะไรอ่ะ
เอาไหม
ไม่
ไม่รู้ดิเฮล
เรื่องพุซี่
อืม พุซซี่ของ
ของโก๊ก
เรือบองอ่ะมันเล่นยากหรอ
หนังเรื่องอันนี้มันเข้าแล้วอะแต่ไม่รู้ชัดหรือเปล่าไอ้อะไรนะ
ศาสตร์